เมื่อกี้เราก็รู้ความหมายของเลขยกกำลังกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราควรจะรู้ต่อไปก็คือการเอาไอ้จำนวนเหล่านี้มาดำเนินการกันนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาวิธีการดำเนินการของพวกมันเนี่ย เราจะลำบากเราจะทำโจทย์ไม่ได้นะครับ เมื่อเราไปเจอโจทย์กรณีอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่น 9 ยกกำลัง2คูณ 2 ยกกำลัง8นะครับ หารด้วย 2 ยกกำลัง15นะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาว่าไอ้จำนวนพวกเนี้ยไอ้เลขยกกำลังเนี่ยมันดำเนินการกันยังไงนะครับ เราจะทำลำบากมากข้อนี้ เราจะทำโดยเอา2เนี่ยคูณตัวมันเอง9ตัวนะครับ ไปคูณกับ2คูณตัวมันเอง8ตัว แล้วหารด้วย2คูณตัวมันเอง15ตัว โคตรลำบากนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า เราจะใช้วิธีการอะไรในการดำเนินการในพวกจำนวนเหล่านี้นะครับ เอามาดูกัน คุณสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ข้อที่1นะครับ a ยกกำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ หรือ เลขฐานเหมือนกันนะครับ เลขฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังนะครับ มาบวกกัน เห็นไหมครับ เลขฐานเหมือนกัน คูณกันอยู่นะครับ ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ การคูณมันเขียนได้3แบบ อย่าลืมนะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n อย่างนี้ก็ได้คูณ หรือ a กำลัง m คูณ a กำลัง n อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเขียนติดกัน a กำลัง m กับ a กำลัง m เนี่ยมันคูณกันอยู่นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างเลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น2กำลัง9คูณ2กำลัง8เลขฐานเหมือนกันคูณกันนะครับ จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็เป็น2ยกกำลัง17นะครับ2ยกกำลัง5คูณ2ยกกำลัง4เท่ากับ2ยกกำลัง5บวก4เท่ากับ2ยกกำลัง9นะครับ หรือ3กำลัง2คูณ2กำลัง3คูณ3กำลัง2คูณ2นะครับ เราจับเป็นเลขฐานเหมือนกันมาดำเนินการกัน เลขฐานเหมือนกันคูณกัน การคูณสลับที่กันได้จะเอา3มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลขฐานเหมือนกันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็เป็น2บวก2ก็เป็น4นะครับ คูณกับเลขฐานเหมือนกันคูณกันนะครับ จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน อันนี้เลขชี้กำลังไม่มี ตัวเลขโดดๆ ตัวเลขที่เขียนอยู่โดดๆอย่างเงี้ยครับ เลขชี้กำลังจะเป็น1เสมอนะครับ เลขฐานเหมือนกันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน3บวก1ก็เป็น4อีกตัวอย่างหนึ่ง ให้นักเรียนจำไว้ว่า ถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกเฉยๆอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา โจทย์จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อจะเริ่มมองภาพออกแล้ว โจทย์ก็จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเลขชี้กำลังติดลบ เลขชี้กำลังเป็นตัวแปร หรือเลขชี้กำลังเป็นพหุนาม หรือเป็นก้อนก้อนหนึ่งมาเอามาดูเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น 2ยกกำลัง8คูณกับ2ยกกำลังลบ7เลขชี้กำลังจำนวนเต็มลบแล้ว ก็ไม่ต้องตกใจเลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็8บวกกับลบ7ก็จะได้ตอนแรกเรามีตังค์อยู่8บาทอยู่ดีติดลบก็เหมือนกับติดหนี้ มีตังค์อยู่8บาทแต่อยู่ดีมีหนี้เข้ามาในชีวิต เราก็เอา8บาทเราไปใช้หนี้7บาทเหลือตังค์บาทหนึ่ง นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง2กำลัง7 2กำลังลบ7คูณกับ2ยกกำลังลบ3เลขฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ลบ7บวกลบ3ตอนแรกเป็นหนี้อยู่7บาทติดลบ7ก็คือติดหนี้อยู่7มีหนี้เข้ามาเพิ่มอีก3ติดหนี้ทั้งหมดลบ10อีกตัวอย่างหนึ่ง2กำลัง 2n คูณ2กำลัง n เลขชี้กำลังอาจจะเป็นตัวแปรก็ได้ให้นักเรียนจำไว้ว่าตัวแปรเหมือนกัน ตัวแปรเหมือนกันตัวแปรยกกำลังเหมือนกันถึงจะเอามาบวกลบกันได้2ยกกำลัง 2n คูณ2กำลัง n 2คูณเลขฐานเหมือนกันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกันตอนแรกมีอยู่ 2n มีเพิ่มมาอีก n หนึ่งก็เป็นทั้งหมด 3n อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเลขชี้กำลังอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นพหุนามก็ได้2กำลัง n บวก1คูณกับ2กำลัง3ไม่ต้องตกใจเลขฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเป็น n บวก1บวกกับ3ตัวแปรอันนี้มันไม่ทราบค่าว่ามันเท่าไหร่ ดังนั้นพอมันไม่ทราบค่าปุ๊บเพิ่มอีก1มันคือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพิ่มอีก3มันเท่าไหร่มันก็ไม่รู้ ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน มันเลยเป็นข้อสรุปที่ว่าตัวแปรเหมือนกันเนี่ยถึงจะมาบวกกันได้ถึงจะรู้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่หรือลดลงเท่าไหร่ แต่ตัวแปรเนี่ยมันไม่บวกลบกับตัวเลขไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวแปรเนี่ยมันคือเท่าไหร่ถ้าเพิ่มอีก1จะเป็นเท่าไหร่นะเราไม่รู้นะครับตัวแปรก็เหมือนเดิม บวก1แล้วบวกอีก3ก็เป็นบวก4จบแล้ว แต่ เรา